ตอนนี้เลิกงานแล้วจ้า แวะตลาดข้างทางจ้ะ มาหาซื้อกับข้าวไปกินแลงเนาะ นี่จ้ะ กำลังย่างเข้าไปจ้ะ มันก็สิมีร้านขายของหลายๆ ร้านจ้ะ อันนี้จะเป็นร้านไก่ทอดจ้ะ เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆ เนาะ บ่ฮู้ว่าสิซื้อหยังไปกินแลงดี เอาแบบง่ายๆ บ่ต้องไปเฮ็ดจ้ะ มื้อนี้มันเป็นเหมือนมืดเร็วจ้ะมื้อนี้ เอาย่างไปจ้ะ ตามมา อันนี้อาหารทะเล อันนี้ขายพวกกล้วย พวกหยังจ้ะ พวกผักพื้นบ้านจ้ะ นี่ค่ะ กำลังย่างเข้าไปในตลาด นี่ อันนี้ต้มเนื้อของตาจ้ะ เจ้าประจำจ้ะ ซื้อกินตลอดจ้ะ แต่มื้อนี้ขอบายก่อน เพราะว่ามื้อนี้อยากกินเมนูปลาเผา เดี๋ยวตามมาค่ะว่าปลาเผาอยู่ตรงไหนของร้าน อันนี้เป็นเครปเย็นค่ะ นี่ค่ะ ย่างไปก็สิเป็นร้านขายหมูสด ยังบ่ทันได้พ้อพิกัดของร้านอันปลาเผาเลยจ้ะนี่ อันนี้ต้มพวกไอ้หอยแมลงภู่ อันนี้ขายของพวกอาหารอีสานค่ะ มีทุกอย่าง หนังวัว ปลารส ฮวกก็มีจ้ะ นี่ค่ะ ย่างไปเรื่อยๆ อันนี้ร้านขายผัก เดี๋ยวย่างไปก่อน อยู่ไสน้อร้านขายปลานี่น้อ อันนี้ก็ร้านขายผักค่ะ อันนี้ร้านขายเบเกอรี่ เดี๋ยวย่าง อ๋อ พ้อแล้วค่ะ นี่ค่ะ ร้านขายปลาเผาจ้ะ มีราคา 80 ราคา 100 ราคา 140 อันนี้ก็จะเป็นเนื้อวัวสดค่ะ เดี๋ยวย่างไปมันสุดกันค่ะ อันนี้ร้านขายปลาหมึกย่างค่ะ เดี๋ยวค่อยกลับมาแวะมาเอา อันนี้ร้านขายพวกชา อันนี้ โอ้ย มาพ้อบักส้มเกี้ยงก่อน เลือกบักส้มเกี้ยงก่อนค่ะ มักกินบักส้ม อันนี้ในราคา 35 บาท ส้มมาจากเชียงใหม่ค่ะ ลองชิมเบิ่งแล้วรสชาติกะบ่ได้ถือว่าหวานมาก แต่ก็บ่ได้เปรี้ยว ออกไปทางหวานมากกว่า ก็เลยสิซื้อกลับบ้านค่ะ ฮู้บ่คะว่าจะซื้อจักโล มื้อนี้จะซื้อไป 4 โลค่ะ ของมัก นี่ค่ะ กำลังเลือกหน่วย พ่อค้าบอกว่าต้องเลือกหน่วยที่มันนิ่มๆ ค่ะ มันสิออกรสชาติหวาน ก็เลยเลือก เหมือนเลือกไข่อะค่ะ เลือกไปเรื่อยๆ กว่าสิฮอด 4 โล ผิวของส้มเนี่ยเหลี่ยม สงสัยเขาขัดมาเรียบร้อยแล้ว บางคนก็ว่าแกะซิมแหน่ ก็เลยขอพ่อค้าแกะซิมเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจั่งใด หน่วยหนึ่ง แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ พอซื้ออยู่ เดี๋ยวเลือกบ่ทันได้ครบอยู่จ้ะ ส้มหน่วยบักใหญ่เลยจ้ะนี่ หน่วยแบบ โอ้ ลูกหนึ่งก็คืออิ่มอะค่ะ นี่ค่ะ ใกล้จะพอแล้ว เริ่มสั่งแล้ว ถุงละ 2 โล สิซื้อสองถุงค่ะ นี่ แกะอีกแล้ว แกะซิม อันที่เพิ่นแกะไว้ เพิ่นเอามาให้ซิม มันก็หวานอยู่จ้ะ แต่ว่าลองอีกเบิ่งหน่วยหนึ่งเบิ่ง ขอเพิ่นว่าขอแกะแหน่ เพิ่นว่าเอาเลยจ้า เอาเลย ก็เลยแกะเบิ่งอีกหน่วยหนึ่ง นี่ค่ะ แล้วก็เลือกให้มันได้ 4 โล หลานโทรมาบอกว่าเอาไปให้นำแหน่ 2 โล กลับมาซื้อปลาเผาต่อจ้ะ นี่ค่ะ มันมีราคา 80 บาท 100 แล้วก็ 120 140 แต่โทรถามแม่แล้ว แม่ว่ามีกับข้าวแล้วจ้ะ ก็เลยสิเอาในราคาแค่ 100 ก็พอ นี่ค่ะ ปลาเผาร้อนๆ เลย เป็นเมี่ยงปลาเผาค่ะ มีน้ำจิ้มให้พร้อม มีผักให้พร้อมเรียบร้อยเลยค่ะ พร้อมกินได้เลย แกะกินได้เลย ก็ถือว่าราคาบ่ค่อยแพงค่ะ ตลาดแถวบ้านค่ะ แถวๆ บริษัทนี่ค่ะ ได้แล้วก็สิมารถค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งของขน ขี่มอเตอร์ไซค์มาเหมือนว่าขี่รถกระบะมาเลยค่ะ ข่อยเต็มรถ คนฝากนำก็ซื้อไปให้เพิ่นนี่จ้ะ สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะทุกคน